ค่ะ สวัสดีค่ะ Semi-Sweety ค่ะ วันนี้ก็มา cast เกม Mad Father กันเป็น part ที่สองนะคะ <coughs> part ที่สองโอเค สงสัยมีหลายคนลืมไปมากมายแล้วล่ะ อะไรก็ช่างมันเถอะนะ ไม่เห็นเป็นไรเลยเราบอกชื่อ part ผิดก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องแคร์แค่มันมีตัวเลขบอกตรงหัวข้อตรง YouTube ไปก็โอเคแล้วโอเคค่ะ เริ่มเกมดีกว่านะคะ ใน part ที่แล้วเราได้ L Shift Key กับ โซ่บอกโซ่บอกโอเคโอเค เดี๋ยวเราจะไปหาหนุ่มหัวทองกันค่ะ หนุ่มหัวทองเอาไม่อยู่ ก็ซ่อนไปไหนล่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกลูก ไม่หายกลัวแล้ว แท็กซี่ ใต้หลังคาแล้วยังไง ขั้นบันไดมันมีส่วนขาดไปกำเป็ด อะไร ปลาดกบุ้งเอ้ย ตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลยลูกตรงไป เอ๊ะ เสียงอะไรแล้ว โอ้ ซอมบี้ ฉันเห็นเต็มตาแล้ว แล้วยังไง แล้วยังไง มันมีของอยู่ตรงนั้น แล้วฉันจะทำยังไง มึงไปไกลๆสิ มึงไป มึงไป ไม่เอามา อย่ามาอะไรกับฉันเลย ฉันเป็นแค่เด็กผู้หญิงอายุ 11 ขวบธรรมดาคนหนึ่งเอง ไม่ไม่ไม่ เอาเจ็บแล้ว ได้เจ็บมาแล้ว อย่าดัก มึงอย่าดัก มึงอย่า มึงอย่า ไม่ไม่ไม่ฉันตรงไปแล้ว ฉันตรงนิ่งแล้ว ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อ๋อ นี่ห้อง achieve แน่ๆ เอาเข้าแล้วใช่แล้วใช่ ค่ะโอเคค่ะแซมอ่ะ โอเค โอเค เรียกเลย เฟรมเอ็ก ฮะฉันจำหนังสือเล่มนี้ได้ โอ้ จะย้อนความกันอีกแล้ว เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงที่มีพลังพิเศษในการควบคุมไฟ และเธอก็เดินทางไปเพื่อหาครอบครัวที่แยกจากกันเหรอ The Claiming เผาเส้นทางของฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเธอก็อะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าฉันคิดว่าในตอนท้ายพลังของเธอก็ไม่สามารถควบคุมแล้วก็ทำลายโลกใบนี้ ดังนั้นเธอก็เลยไม่เห็นครอบครัวของเธอในตอนท้าย แล้วเธอก็อยู่คนเดียวตลอดกาล เป็นเด็กผู้หญิงที่น่าสงสารที่อยู่ตัวคนเดียว ถ้าเกิดฉันเสียพ่อไปฉันก็ต้องอยู่คนเดียวเหมือนกัน ฉันไม่ต้องการแบบนั้น ฉันต้องช่วยพ่อไวๆ game นี้นี่นะ เฮ้ยอะไรเนี่ย Heart Memo มนุษย์นั้นชอบสวยงาม แต่ก็เป็นความสวยงามที่ไม่ยืนอยู่คงกระพัน นี่เป็นกฎของโลกใบนี้ แต่ อะไร overturn it แต่ฉันก็ สามารถทำให้มันอะไรได้เนี่ย หลังจากปีที่ฉันสามารถทดลอง ฉันก็ได้ค้นพบร่างกายที่เป็นนิรันดร์ไม่ความสวยที่เป็นคงกระพัน ร่างกายที่ไม่มีวันจางหายไปตาม ร่างกายที่ไม่มี ความตายไม่มีวันพรากออกไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็ร่างกายที่ยังคงสดใหม่ตราบเท่าที่เหมือนพวกเขายังมีชีวิตอยู่ พวกเขาเป็นความสวยงามที่เป็นนิรันดร์อะไรเนี่ย น่ากลัวว่ะ เป็นห้องอะไรตรวจสอบ ล็อก เอา save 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 ไดอารี่ วันที่นู้นเดือนนี้ นี่เป็นฝันร้าย มันเหมือนกับว่าเคยเกิดขึ้นฉันฆ่านกเหมือนกับ บางส่วนของหน้ากระดาษมันอ่านไม่ออก ของสดใสจางมาก ลองเอาหาที่ดู โอ้อะไรเนี่ยน่ากลัวจริง มีอะไรบางอย่างขั้นตรงนี้ด้วยเห็นแล้ว ได้โค้ด memo มาแล้ว แสดงว่าต้องปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อย่ามาดักกันอย่างนี้สิหมามาหมามาน่ากลัวตัวฟ้าเชียวลูกเอ้ย มันเจ็บจังเลยช่วยหนูด้วยช่วยด้วยแล้วมาอะไรกับอายะล่ะ ฮะพ่อ ฉันต้องการกลับบ้านฉันต้องการเจอแม่ ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับไปถ้าเกิดมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ฉันต้องการกลับเดี๋ยวนี้หมามาหมามา อย่าดอนฟรีสอะไรวะ ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง พวกเรา แค่ต้องการจะ หวังผลจากการทดสอบยาตัวนี้เท่านั้น มันแค่เจ็บนิดเดียวแต่ไม่มากหรอก เดี๋ยวเธอจะรู้สึก รีลีฟเอง ไม่แม่ มามา หยุดนะ อะ ไม่ฉันไม่ต้องการแบบนี้น่ากลัวตัวฟ้าเลยตัวฟ้าเลยดูดิไอ้พ่อ พ่อลูกบอกให้หยุดไม่ฟังอ่ะ โอเคครับ โอ้ผลักผีเลยกลัวมาก มามามาอุ้ย ไม่อยู่แล้วกูวิ่งแต่ก่อนอื่นขอ save ก่อน save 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 ดีมากลูกเอ้ย คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ gem ก็เก็บได้มาสองจริงๆเด็กอะโอเคเสียงอะไร โอ้โหมันเข้าไปเลยค่ะ แล้วตามโอ้ทางลับด้วยอะ ไม่กลัวหรอกฉันไม่กลัว แค่นี้มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เข้าไปห้องอีกรอบดิเผื่อดูว่าอีศพเด็กยังอยู่ไหม ให้อะไรมาแทนเนี่ย ที่บางอย่างก็คือ pendant นั่นแหละนั่นแหละ ว่าแต่ไอ้ผีผู้หญิงที่อยู่ในห้องนอนข้างๆห้องเรานี่สงสัยจะหาลูกคนนี้มั้งเดี๋ยวไปเช็คก่อนเดี๋ยวอันนี้ดูดองดู โอ้ตุ๊กตาตุ๊กตา แล้วอะไรป่องป่องนูนนูนวะ มีทางนี้นะ โคตรเหมือนจริงเลยวะ ยิ้มด้วยแบบรอยยิ้มที่แบบหน้าขนลุกขยะแขยงวงแหวงวงแหวงว่าแต่โค้ดเมโมมันอะไรวะ ถังน้ำที่อยู่ชั้นหนึ่งตรงทิศตะวันออก chandelier ที่อยู่ทางเข้า ตุ๊กตาแดงสีแดงที่อยู่ในห้องตุ๊กตาแล้วก็ รูปปั้นที่อยู่ในห้องรับแขก reception ฉันไม่รู้เกี่ยวกับภาษานี้แต่ฉันว่าน่าจะศึกษากว่านี้นิดหน่อยเพราะงั้นฉันจะ เอาละไปดูดีกว่าถ้าเกิดฉันจำได้ doll room ก็ห้องนี้ดิแล้วสีตุ๊กตาสีแดงมันก็คงสำรวจอะไรไม่ได้แล้วก็ ถ้างั้นนับจำนวนดีกว่า1 2 3 4 5 6เอ๊ะเดี๋ยวนับตกไป1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยลืมนับไอ้ตัวนี้ มองไม่เห็น โอเค8นะ8โอเคโอเค แล้ว chandelier เราต้องไปปะกับไอ้ซอมบี้อะเหรอไม่เอานะ เฮ้ยน่ากลัว เอาไปก็ได้เว้ย chandelier มี4อัน4อัน โอเค อย่าแซ่ ไปเลยไปมึงไปนั่นแหละ1 2 3 4 5 6 7โอเคโอเค เตะปิกาแล้วอันนี้อะไรเนี่ยลงไป มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น โอ้ ชัดเจนน่ากลัวจริงๆมันคืออะไร แม่ก็เห็นเลยลูกว้าวหนักกว่าเดิมอีกฉันผ่านไปไม่ได้หรอก ฉันทำไงดีนะ มันก็เหมือนกับเรื่องเฟรมเอ็กไงเผาทางออกไปจากทางของฉันนะ แล้วฉันเผามันได้แต่ทำไง ถ้างั้นก็ต้องไปหาน้ำมันไม่ก็ตะเกียงมาลูก เผาแม่งเลยลูกเดี๋ยว save แล้วก็มันจะเหมือนล็อกเอก ล็อกไปทำไม เดี๋ยวนะห้อง reception ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ที่ เรารู้ถัง chandelier แล้วก็ตุ๊กตาแล้วตุ๊กตารูปภาพ โอ้อีกา save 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 โอเค เอ๊ะ ฉันรู้สึกได้ยินเสียงใครบางคน โอ้โหขยับได้เลย อะไรเนี่ย เครื่องรางเหรอพจนานุกรมเครื่องรางเปล่าวะ เครื่องรางที่ทำให้ใครโชคดี ถ้าเกิดคุณต้องการให้ใครสักคนมีความสุขที่คุณรักนะ ก็ไอ้กุหลาบชาตินี้ก็จะมีทริคมาบอก คือขอเพียงแค่อย่างเดียว และ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการจะมีก็คือความรัก เอ้ย อ่านยังอ่านไม่จบ จูบคนคนนั้นบนหน้าผากเรื่องความรักแล้วก็อวยพร และหลังจากนั้นพวกเขาก็จะมีโชค เวทมนต์แล้วหลังจากนั้นเวทมนต์ก็จะทำให้โชคดีวิเศษไปเลยใช่ไหมอาจจะวิเศษจะลูก เฮ้ย painting มีสองโมนาลิซา มีโมนาลิซาคือยังฝังใจอี The Witch House ไม่หายนะบอกให้ นี่ไง cutting knife มั่ว มั่วแล้วได้เฉยเลยเฮ้ยยังไม่ได้อ่าน work to ด้วยนะครับ แล้วก็อ่านดูไปเล่นๆแต่ไอตอน part ที่หนึ่งอ่ะจะบอกว่า อะไรล่ะ แล้วนี่อะไร ไอ้นี่ตัดดีไหม อันนี้ไงได้ไฟแช็กป่าของแกรี่เอ้ย ตื่นมาได้ด้วย ไอ้ตุ๊กตาสีแดงเมื่อกี้นี่ ทำไมตุ๊กตาขยับเองได้อะ มันเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนั่นเหรอคงงั้นแหละลูก แต่อันนี้ที่ขยับนี่คงอะไรนะดูหน่อยรูปภาพผู้หญิงที่สวยไม่ใช่โมนาลิซาหรอว้า ไอเด็กผีไอเด็กผีไปไกลๆ ไม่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 ออกไปออกไปออกไปจากที่ชายไม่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  เอ้ยออกไปสักทีแซ่ออกไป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  เสียงหายแล้ว เวลาเราต้องต่อสู้หรือเจอกับอะไรนะคะเราต้องออกไปแล้วมี ช่องว่างด้วย ขยับ ติดกับพื้นด้วยนะ ได้เจมมา4 อันแล้วโอ้ข้างหลังที่เจอไอ้คุยกับสโนว์บอลนี่ว่ะได้เจมด้วยนะนั่นนะโอเคโอเค right สรุปไอ้โค้ดเมโมนี่เดี๋ยว ไปดูห้องแม่ก่อน ห้องใครไม่รู้ ที่อยู่ข้างๆเราห้องเราโอ้ยอย่ามาตามฉันเซ่ อีกา โอเค รู้สึกคุณรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่เอาสัมผัสนะ มีตู้เสื้อผ้าแม่ ล็อก ฉันไม่รู้โค้ดที่ unlock นี่นะ แต่บางทีโน้ตนั้นอาจจะช่วยอะไรก็ได้นะ บาเรลมี7 chandelier มี4ตุ๊กตามี8แล้วก็รูปภาพมี2กดล็อกแล้ว มีของมากมาย ที่เสียใจว่ะ กินเหมือนแม่เลย แม่อยู่นี่เหรออ่ะมีตะเกียงอยู่ในนี้ด้วย น่าจะใช้ได้นะ ถ้าเกิดจะเอาไป ขอยืมแป๊บนึงนะคะแม่ ได้ตะเกียง อะไรหล่น นี่ไง น้ำหอมแม่นี่ อ๋อไอที่ไอในตู้เซฟมีกลิ่นเหมือนแม่ก็เพราะเหตุนี้ใช่ไหมลูก แล้วก็ย้อนความค่ะ พ่อยังทำงานอยู่เหรอเนี่ย ยับอยู่มาเรียด็อกเตอร์ทำอะไรกันเด็กไม่เข้าใจเอ๋ พ่อ อายะลูกอยู่นี่เอง พ่อไม่ได้บอกเหรอว่า อย่าลงมาข้างล่างนี้ แม่พ่อทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะหนูไม่เข้าใจ นี่เขาฉันรู้อยู่แล้วล่ะเขาอะไรนอกใจฉัน ฉันไม่อยากเชื่อเลยกับ ไอเด็กผู้หญิงที่เขาเก็บมาจากข้างถนนเนี่ยนะ ฉันไม่มีวันให้อภัยหรอก แล้วก็แม่ก็เชิดงอนแม่แล้วก็วิ่งไปเลย อายะงง ว่าเอ๊ะพ่อทำอะไรกันแล้วทำไมแม่โกรธขนาดนั้นใส่ซื่อมากลูก ไอ้ของบ้าๆพักนี้ โยนอ๋อมีเตียงคู่ด้วยแฮะ ยาพอกระเด็นออกมาอายาก็เก็บได้ แม่มักจะเป็นคนดีเสมอ แต่เธอก็เริ่มเปลี่ยนไปจากนั้น น้ำหอมนี่ฉันเก็บเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าหลังจากนั้นแต่ว่าแม่ก็ยังรักษามันไว้อย่างนี้ดีจังเลย หลังจากนั้นแม่ก็ได้สิ่งนี้มาจากพ่อในวันครบรอบ ฉันคิดว่าพ่อจะต้องรักแม่จะต้องรักพ่อในตอนท้ายแน่ๆ งั้นหนูขอเก็บไว้เป็นเครื่องรางนะคะได้ไหมแม่ ได้น้ำหอมแม่มาแล้วครับ ผมเก็บให้อย่างดีเลยอะเรายังไม่ได้ทำเลยอะ save right โอเคได้ gem มาตั้ง5อันแล้ว pendant เดี๋ยวไปดู รู้สึกว่ามีใครบางคนไหนเอาลองทดสอบดิ pendant ทดสอบเราจะเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ ว้า เดินจางเงินโอ้ออกมาด้วยเว้ยนี่มันสร้อยคอเธอ แม่คอลิน่า แม่ แล้วก็กอดกันฟินอย่างมีความสุขโอเคนะไปแล้วนะฉันไปแล้วนะอ้าวมีอะไรด้วยอ่ะ อ๋อนี่ถ้าเกิดเราช่วยคนเราก็ต้องแบบว่านะ เราก็ได้เจมตอบแทน โอเคโอเค เราจะทำไงดีเนี่ย มี empty lighter แล้ว snowball มีไว้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวไป ไอ้คาเฟ่ทาเรียดีกว่าไอ้โรงอาหารอะไรนั่น นี่แสดงว่ามันเป็นทางสุดท้ายที่เราจะต้องไปดูกันในตอนนี้แล้วใช่ไหมคะต้องมีใครมาเคี้ยวหงุบหงิบหงุบหงิบแถวนี้เนี่ยมันใช่เวลาเปล่าโอ้ย ฉันยิ่งหิวหิวอยู่บ้าเอ้ย ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอ๋ออะไรกบเนี่ยคนไหนบอกว่าไอ้ขยะไงได้เจมมาแล้วนะนะนะ ก็ empty lighter โอเคโอเค โหหมา น่าจะออกไป ตัวสาวโอ้ได้น้ำมันมา ได้เจมมา แล้วนี่อะไรเนี่ย แล้วทำไมมันพับหมุนโอ้ โอ้ยออกได้ด้วย มีทางลับด้วย นั่นแหละลูก ไม่นะ มันมืดมากเลยแต่ตะเกียงไง นี่ไงฉลาดนะลูกฉลาด ตัวเขาร้องเอง แล้วนี่รูอะไรเนี่ย มีรูบนกำแพงฉันเข้าไปไม่ได้หรอก แต่บางทีสโนว์บอลอยากทำได้สโนว์บอลมีประโยชน์ตรงนี้แหละ ได้โปรดสโนว์บอลเข้าไปช่วยแม่หน่อยลูก พ่ออุตส่าห์รักษาแขนให้เอ้ยขาอะไรไม่รู้ให้ลูกอะตอบแทนมั่งได้ lighter oil น้ำมัน ไอ้น้ำมันนั่นนี่อ้าวสโนว์บอลไปไหนอะตะอุด ไม่นะ ไฟดับ ทำไมมันไม่ทำงานนะได้โปรด โอ้ใครอยู่ข้างหลังเนี่ยลูกอายะมองไปสิ ยิ้มปะเหลนแป่นเด้อ มีใครบางคนอยู่ข้างหลังฉัน โอ้มันที่อาจจะจินตนาการเอง นั่นแหละเดี๋ยวไปเซ็กขนตายังกินต่อเนื่องอีกไอหมาบ้า โอ้ อีตาฉันตั้งใจจะ save แล้วนี่มันโผล่มาทำไมเนี่ยวิ่งแล้วแล้วว่าแต่สโนว์บอลมันหนีได้ไงเนี่ยสโนว์บอลหนีกว่า ค่ะได้ lighter oil แล้ว โอเคโอเค ได้น้ำมัน เอ้ยได้ lighter มาโอ้สุดยอด ไหนดูสโนว์บอลนี้น่าจะอยู่ในนี้สโนว์บอลกำลังพักผ่อน งั้นเราไปดีกว่า ในทางที่เมื่อกี้มันบอกว่าให้เราเผาอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเผากันค่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ยตัวอักษรเลื่อนเลยอ่านไม่ออกภาษาเยอรมันใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่รู้แล้วไปแล้วลงไปแล้ว ฉันผ่านไปไม่ได้ ฉันจะทำไงดี นะแต่ก็เหมือนเฟรมเอกช่างมันเผา ใช้น้ำมันกับ ไฟแช็กไหมใช้ โยนน้ำมันไปก่อน ให้มันชุ่มเดี๋ยวจากนั้นก็ lighter เลยลูก โยนแม่ง นั่นแหละ ร้อนร้อนมันเผามันเจ็บช่วยด้วยไม่อายะกลัววิ่งหนีค่ะร้อนอีกแล้วค่ะอายะบอกว่าร้อนก็ร้อนเหมือนกันแหละฉันขี้เกียจละ วิ่งหนีเลย เสียงอะไรกรุบๆนะนี่ไงอีกา นี่มัน นี่ไง พ่อ พ่อจะอยู่ในนี้ แต่เราจะสำรวจลงข้างล่างค่ะ มีของแปลกๆเราได้ทางหน้ามางงเลย หัวเราะหาอะไรเนี่ย โอ้โห ลูกตาอะไรเนี่ย โอ้ น่ากลัวมาก จะบอกอีก ไม่อยู่แล้ว อะไรเนี่ย ไอคือไอบอลเมื่อกี้นี่เนี่ย ไม่อยู่แล้วมืดขนาดนี้ เฮ้ยฉันทำอะไรเนี่ย มีเจมตั้ง8ไม่รู้แล้ว เราเสพเนื้อเรื่องอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย เกมนี้มันเสพเนื้อเรื่องเยอะจริงๆมาเรีย คุณหนู เธอบาดเจ็บนี่แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะฉันไม่เป็นไร ลืมฉันไปแล้วก็หนีไปในสถานที่ปลอดภัยที่มันอันตรายมาก แล้วพ่อล่ะ พ่ออยู่ไหน ฉันได้ยินเสียงร้องเขาจากห้องมาจากมาถึงห้องฉันเลยนะ โอ้ช็อกค่ะ ฉันต้องไปช่วยด็อกเตอร์ โอ้แต่บาดเจ็บเกินไม่ไหวค่ะ อุ๊บเลยค่ะ เธอไปอย่างนี้ฉันมีแผลแบบนี้ไม่ได้หรอก แต่ว่า มาเรียเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ ด็อกเตอร์เขาไปข้างในในพร้อมกับภรรยาเขาเธอ ฮะภรรยาเขาก็แม่ฉันนะสิมาอะไรกับแม่หมายความว่าไงมาเรีย เธอไม่อยากมาโกหกที่ครูอาโรเนะแถวนี้ มาเรีย มาเรียที่บอกไอ้ตึกไม่ดูเหมือน it seems she passed out นะ คุณอีกแล้วหัวเหม่งอ่ะ แต่อันนี้เลย it seems it sounds เหมือนว่าพ่อเขาจะไปดีแล้ว ได้ลึกลงไปในเขาวงกตข้างล่างนี้ แล้วที่มาเรียเห็นล่ะ เมื่อผ่านไปใช่ไหมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้ อย่าบอกฉันนะว่าเป็นคำสาป ไม่อยากเสพเนื้อเรื่องเลย คนแปลกจริงๆ มาดูดิ มาเรียนสรุปไปแล้วมีอะไรอยู่ใต้กระโปรงงั้นเปิดดู ได้กุญแจห้องอะไรมาไม่รู้นะ ไม่รู้ละเราเข้าไปแล้ว น่ะพ่อ เฮ้ยแล้วไอ้ที่ข้างๆมีเจมด้วยแล้วมันมีอะไรไม่รู้อ่ะหลอดทดลองมีคนด้วยพ่อ โอ้แม่แม่คะ แม่หน้าตาน่ากลัวมากยันเดเลแต่ไกลเลยแม่แม่ค่ะแม่เลือดเต็มเลยค่ะแม่ น่ากลัว แม่ นั่นแม่เหรอคะ เดี๋ยว ไม่มีทางนั่นมันแม่จริงเหรอ ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าแม่แต่ว่านั่นแม่แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับแม่มันเป็นคำสาปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เน้นคำสาปจริงๆแฮปปี้มาจิ มันเป็นไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันพลังไอพวกเนี้ยไอพวกซอมบี้ทั้งหลายหรือเปล่าวะมันเกิดขึ้นจากพลังของคำสาปผู้หญิงคนนี้แหละ ที่เกลียดแค้นพ่อเธอ และไอความเกลียดแค้นนั้นก็ย้อนกลับมาให้กลายเป็นคำสาป ที่จะทำให้พ่อของเธอเสียชีวิตนั่นผู้หญิงคนนั้นก็คืออย่างที่เธอคิดนั่นแหละใช่แม่แหละ เป็นไปได้ยังไง ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะก็เพราะแม่รักพ่อไง แม่เข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับงานของพ่อ แล้วแม่ก็รักพ่อตอบด้วย แล้วแม่มีความสุขเลย ฉันไม่อยากเชื่อว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางทีแม่อาจจะไม่ชอบพ่อของมาเรีย คุยกัน <coughs> ฉันไม่ต้องการให้ อย่างนี้มันความจริงแต่ว่า เราจะไปตามหาความจริงกันหรือ ไปละ อายาไม่อยากเจอยอมรับเลย แล้วก็ห้องศพเฮ้ยห้องหัวใครเนี่ย Where's my body อุ้ย ไม่รู้ละอุ้ยอะไรเนี่ย จะหลอกดิฉันสิคะได้เจมมาค่ะ ฮะอะไรนะ โอ้โห ถ้างั้นก็ต้องไปเอาให้มันติดหัวกัน เจอแล้ว เอ้ยหมุนหมุนให้มันตรงๆหน่อยก็ได้เอียงแล้ว ขอบคุณคุณอะไรไม่รู้ ค่ะได้เจมมาค่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยแล้วนี่สงสัยจะเป็นนักเก็บเจมแล้ว อ้าวใครเนี่ย โอ้โหสไลด์ด้วยสไลด์ได้ ผู้ชายคนนั้นดูเศร้าจัง ดูส่วนลูกลงไปเลย นอตอี มีอะไร เลื่อนได้แล้วก็ได้เจมมาด้วย ถังใหญ่แล้ว เรารู้สึกมันเราต้องทำยังไงกับถังล่ะ มันก็เต็มเลยอ่ะ ทำไมดีเนี่ย ทางลับ ทางลับสุดยอดเราไม่กลัวนะ เราผ่านไปแล้วก็เปิดประตูเปิดประตู โอ้โหนี่มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ให้ตายโอ้ยผีสเก็ตบอร์ด มันสเก็ตบอร์ดมันถลายวืดไปเลยค่ะ โอ้ ยังไม่สนฉันจะไปตรงนี้ ที่มันบอกว่าทางมันหายคงจะ ไอ้นั่นแน่ๆเลย แต่ว่าเราก็จะมาหยุดกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่ารู้สึกเราจะยิงยาวมากแล้วเอาเป็นว่าขอขอบคุณที่ทุกท่านรับชมนะคะสวัสดีค่ะ